มันจะอิเกต์ตัวจะปลามจลา่ะปาลงมันจะปลาลมันจะาเอาลมังมันปม่ะลมันจ่ปลามันามจปลาล้มตนะามันมันมามลามันะมันมนี้ปลางมนปามนะามันมนามันนีนี

เอาเกือตปีเกาอบตปีมาอิมานอเกือตปีมาอิมานอมาจากไหนจ๊ะกะอยู่ที่นี่ค่ะอ๋อกะเป็นคนเอาเป็นไกลอยู่ที่ลีเป๊ะไกลในหนึ่งเขารีเป๊ะเยอะเยจะเอาเป็นไกลนี่ต้องการนะถ้าถ้าใครลูซาปูมาเด็กดิลีเป๊ะไปดูทวิตเตอร์กันดีกว่าใครที่จะมาเที่ยวลีเป๊ะ กะยุยะกะยูยะอัน hmm. นี้ไก่พี่เอกเอมีไอ้นั่นไหมอ่ะใช่หรือทมก็มีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กตอบพิม่กะยูยะก็จะขึ้นกะยุยะกะยุยะนาตินาเดียนนอร์นาไห แล้วให้เพจนั้นให้ชื่อชื่อ TikTok ยอเด้อเอ่อถ้าปนน่ะไม่สนน่ะมารีเพกตัวบเลบเลบเลเบอร์โหงกับแก่ dia มากินอาสิวะยอโยๆมากินๆๆ